สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับมาอัปเดตเรื่องราวความปังของชาว K-POP กัน มาเริ่มกันที่เรื่องนี้กันดีกว่า Lisa นะครับตอนนี้สามารถคว้า Best K-POP จากงานประกาศรางวัลอย่าง MTV VMA ปี 2024 มาได้แล้ว เป็นถ้วยที่ 2 แล้วนะครับที่ Lisa คว้ามาถ้วยแรกในปี 2022 แถมในงาน Lisa ยังสร้างความปัง ตั้งแต่ลุคเดินพรมดำนะครับจนถึงการขึ้นโชว์กับ 2 เพลงปังอย่าง New Woman แล้วก็ Rockstar เรียกได้ว่าเป็นปีทองของ Lisa จริงๆนะครับปีนี้หน้าที่การงานปีนี้คือ Lisa ปังแบบปังทะลุมากๆเลย ทั่วโลกรู้จักทั่วโลกรอคอยทั่วโลกแบบตาม Lisa กันทุกฝีก้าวทุกการเคลื่อนไหวของ Lisa และในครั้งนี้ก็สามารถคว้ารางวัล Best K-pop ถ้วยที่ 2 มาได้แล้วนะครับ ตอกย้ำความปังกันอีกหนึ่งระดับ และนอกจากที่จะคว้า Best K-pop มาได้นะครับ Lisa ยังถูกพูดถึงเป็นอันดับที่ 1 ในงาน VMA ในครั้งนี้นะครับโดยยอดการพูดถึงนั้นสูงถึง 37.3% กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นคนแรกที่ขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เลยนะครับในใครที่รอโมเมนต์ที่ Lisa ขึ้นรับรางวัล Best K-pop ถ้วยที่ 2 อยู่มาคอมเมนต์กันได้นะครับมาบอกกันได้ดีใจกันมากน้อยแค่ไหนรอรุ้นกันยังไงเมื่อคืนนอนหลับกันไหม และคลิปนี้ก็มาอัปเดตแบบสั้นๆนะครับว่า Lisa นั้นคว้าถ้วยที่ 2 ของ Best K-pop ในงานประกาศรางวัล MTV มาได้แล้วปังมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลง detail งานในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ